ผมเห็นเนี่ยผมทราบทันที นะครับเอาไว้ไปออกอาจจะออกเวลาไหนนั้นผมไม่ทราบนะครับ
ไอ้ มุมเนี่ยมุมใครวะตี
ก็เรียนเชิญนะครับเข้าไปได้เลยสีดำเข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ผู้ชาย
แต่เดี๋ยวจะคิดว่า
เออ ขออนุญาตปิดสปอตไลท์ไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เต็มหัวใจก่อน ต้องเพิ่มอีกตรงกลาง
จอดจอดทำไม จอดเลยไม่ได้
ไม่นู่นอ่ะผู้เฉินครับ ปรับสี่คนที่เขายืนขวางให้ยืนตรงเฉียงไปนู่นตรงออกไปนู่น
นี่ตรงนี้จอดขึ้นมาตรงนี้
ครับ
โอเค
แต่ยังไงเอาเลขเก้าให้ได้
อ่าเอาเลขเก้าให้สวยงามก่อน
ผู้เฉินครับเด็กเอาต่อหลังกันเลยฮะเอาต่อหลังเลยที่ยืนหลังผู้เฉินสอง อ่าไปมาแล้วเดี๋ยวก็ดับไป โอเค
ฮัลโหล
นั่นแหละ
ค่ะอันนี้เป็นกล้องจากช่องสามนะคะกำลังบันทึกภาพอยู่นะคะ
อาจารย์ ครับ ข้างบนลองลองหลีตาดูนะฮะจะเห็นมาแล้วฮะคือตรงเนี้ยทางประชาชนเสื้อดำอะ
เดฟเดฟอยู่ตรงไหนคะน้องเดฟ
มาหนึ่งก้าวเล็กๆได้ไหมอะ
ด้านโน้นเราไม่ให้อยากให้จอดนะครับมันคับแคบนะ
หนึ่งก้าวเล็กๆบอกแถวนี้ทั้งแถวเดินเอาก้าว
ท่านที่ใส่ชุดสีดำนะครับตอนนี้
ก้าวเล็กๆครับก้าวเล็กๆเออโอเค
ดีนะครับ
ขยับมานิดนึง
โดนกำลังบันทึกภาพซ้อม
อ่าอยู่หน้าเส้นครับอยู่หน้าเส้น
จากหลายพื้นที่
ต้องอ่าต้องอยู่หน้าเส้น
เข้าไปด้านในได้
ส้นเท้าอยู่หน้าเส้นนะครับโอเคครับ
ไปเป็นหัวใจให้พ่อ
ฝั่งนี้ด้วย
นะ
ส้นเท้าต้องอยู่หน้าเส้น
ในเรือสีขาวจะเป็นหมายเลขเก้าเก้าไปนะครับ
โอเคอยู่หน้าเส้นครับ
ครับรถแรงไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
นั่นแหละฮะ
อาจารย์อู๊ด
ครับ
คนเป็นหนึ่งเดียว
ถ้าตกตกลง
เป็นใจเดียวกันแท้จริงครับวันนี้
ลงเสื้อดำยืนหันหน้ามาทาง
เป็นอย่างยิ่ง สำหรับเรื่องกระทง
หันหน้ามา
เราจะได้รู้ว่าเออคนไทยทุกคนมีความรักพ่ออย่างแท้จริง
ไหน เออนางบีบอยู่ขยับขยับถอยอะครับ
โอกาสนี้เวลานี้ขอเรียนเชิญนะครับชุดนั้น
อ่า
เข้าไปได้เลยนะครับ
เอออาจารย์นนท์จะลงลงไปแล้วครับอาจารย์นวรัตน์
กระทงนั้นไม่ต้องห่วงครับเรายังมีกระทงอีก
อ่าอาจารย์
สามารถไปลอยได้
อาจารย์อู๊ดมาดูมาดูภาพจากมุมสูงตรงนี้ได้เลยจะเห็น
เพราะว่าขณะนี้ก็คงจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับที่
อ่าได้ได้พอได้แล้วพอได้แล้วทีนี้
อ่าได้แล้วครับตรงนั้นนิดนึงบีบตรงเมเมขออีกทีนึง
อ่า
ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
พี่ใส่หมวกนิดเดียวเองนั่นแหละมันจะโค้งแบบฝั่งเนี้ย ครับ เออแล้วก็แล้วอาจารย์นวรัตน์อยู่ตรงนั้นแป๊บนึงครับอาจารย์นวรัตน์
สี
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันแหลมเกินไป
โค้ง ใช่ใช่ก็นั่นน่ะดัน
ตรงเนี้ยแหลมเกินไป
เราไม่ปิดกั้นเราไม่ได้
หยุดหยุดหยุด
เมเมเมหรือให้เดินออกไปก็ได้
หัวมุมหัวมุมตรงหัว
เป็นหัวใจให้หน่อยนะครับเป็นหัวใจเพื่อ
ตรงหัวมุม
ใช่
ตรงหัวมุม
นะครับ
หรือไม่ก็ให้ตรงนั้นโค้ง
เออมันจะได้โค้งสวย
นะครับไม่ต้องอาย เราในฐานะเป็นนิกรของพระองค์ท่านแล้ว
เมโชคชัย ให้พี่ตรงกลุ่มกลุ่มถัดไปอะโค้ง
ทีวีไหมฮะ
ขยับออก
อ่า ได้แล้วได้แล้ว
พี่ ได้แล้วนะ
ดีใจ
ได้แต่ทีนี้
แต่ถ้าวันนี้ที่วัดบางพระเสือของเรานั้นจัดขึ้น
พ่อแม่พี่น้องนะคะเราต้องการแถวที่สองของหัวใจให้เต็มนะคะ
เดี๋ยว ได้แล้วนะครับ
สีดำ
วินัท
เข้าไปได้เลย
พ่อแม่พี่น้องที่ที่มาแล้วต้องการเป็นหน้าประวัติศาสตร์นะคะขอเรียนเชิญเลย
โชคชัย
เพราะว่าเราจะมี
วิ
การ
วินัทนั่นเป็นหางใช่ไหมครับ
ช่องทาง
หลังวินัทได้ถอยก็สองเก้าได้ไหม
เดินเข้าไปได้เลย
หลังวินัทอะคนที่หลังวินัทอะไอ้อ้ำอะเออถอยไปอีกให้มันห่างจากเลขเก้า
มอเตอร์ไซค์เข้าด้านโน้นนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เข้าด้านโน้นเลยนะครับข้างหน้าโบสถ์นะครับ
โอเคครับ ดับเทียนแล้วฮะ
ข้างในไม่ต้องเข้าไปข้างในไม่มีที่จอด
ตอนนี้คนกำลังมาต่อเป็นหัวใจ ลองหลีตาดูครับหลีตาดูก่อนนะครับคนที่ไม่มีโดน
ข้างในไม่มีไม่มีที่จอด
โอเคครับ
เยอะอันนี้พูดเยอะจริงๆ
ตอนนี้ตำแหน่งได้แล้วนะฮะเหลือ
ตำแหน่งหัวใจสวยแล้ว
โอเคครับ
ถ้าถ้าหัวใจเนี่ย
การ
คือเลขเก้าไอ้ตรงโค้งนักเรียนมุมนั้นนะมุมผู้ชายอะครับ
มัน มันยังมันยังไม่ได้สองแถวตรงนี้มันเกิดขึ้นมาสอน
ดูแล้วปลื้มใจ เราต้องการให้ชาวราชบุรีเข้าไปกันเยอะๆนะครับ
ไอ้กลุ่มนั้นมันไม่จุดเทียนไงโค้งนั่นแหละ โค้งปลายอะ
เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ก่อนที่จะไปโค้งสุดท้ายมันไล่มาแล้วมันเทียนมันดับหายไปอะตรงนั้นนะ
มาเลยค่ะมาเลย
โอเคโอเคได้ได้
ไปต่อไปต่อหางมาจากตรงนู้นก่อน
เนี่ยได้ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็
ต่อหางมาจากตรงนู้น
โอเคครับโอเคครับ
นนนนคอยดูคนที่มาเติมจะได้เติมให้เต็มเป็นสองแถวโอเคนะ
ชุดขาววันนี้นะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้หัวใจเราเนี่ยแถวสองมันไม่เต็มวง
นะครับการที่ ออกซึ่ง ความรักความอาลัยกับ
พ่อแม่พี่น้องที่จะร่วมกิจกรรมนี้นะคะถวายความอาลัยนะคะ
การสูญเสียครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสีย
ขอให้ท่านเข้ามาที่แถวที่สองของหัวใจเลยนะคะหนึ่งองค่ะ
เอา
ท่านทำทุกอย่างเพื่อประชาชนรักประชาชนแต่เมื่อเป็น
อีกสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับสักครู่
ประชาชน จะเป็นพระองค์ครับ
ถ้าดับเนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยเพราะ background จะไม่เกลี่ยกันเลย
เมืองมหาราชรัชกาลที่เก้า
ฮัล
ตอนจุดเทียน
ฮัลโหลแป๊บหนึ่ง
ครับ
ที่โบสถ์ สองดวงบน
นะครับกรุณาเข้าไปที่ข้างโบสถ์ชั้นล่างครับด้านข้างครับเรายังมีที่จอดได้เป็นร้อยคันนะครับ ส่วนรถยนต์นั้นนะครับท่านจะเข้าข้างในก็เข้าไม่ได้ นะต้องจอดด้านนอกนะ
คือคือเท่าไหร่เท่ากัน
ข้างในไม่มีที่ว่างพอ
ต่อขึ้นมาให้
ไม่
ได้เลยนะคะเรามีเทียนแจก
ได้ยินไหม
เลยลูกมาแปลอักษรถวายความอาลัยเข้ามาเทียนด้านหลังรับเทียนด้านลูกมา แล้วต่อ ที่ขึ้นมา ต่อนะคะยืนเฉยๆนะคะ
ยืนเฉยๆถือเทียนไว้อย่าให้ดับ
ต่อแถวตรงนั้นเลยต่อแถวตรงนั้นเลยเชิญเข้าไปได้เลยเชิญเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ เชิญเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ค่ะได้เพราะว่าถ่ายรูปออกมาจากข้างบนมันก็จะมองไม่เห็นสีอยู่แล้วนะคะเห็นแต่เทียนนะคะ เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลยไปยืนมุมด้านในให้หัวใจเต็มเป็นสองแถว ตอนนี้เหลืออีกไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะคะ ที่เราจะแสดงพลังให้กับในหลวงบนท้องฟ้านะคะได้ชมนะจะเริ่มกิจกรรมแล้วนะคะหนึ่งทุ่มตรงแปลอักษรถวายความอาลัยนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ หนึ่งทุ่มตรงนะคะเริ่มกิจกรรมขอเรียนเชิญเลยค่ะ
อ่า อาหลงนักเรียนตรงกลางเลขเก้าส่งไฟล์เลย
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพอตอน ร้องเพลงจบนะครับคือให้ทุกคนชูเทียนขึ้นนะโดนเขาขอมาว่า มันจะเป็นภาพวิดีโอค่อยๆยกขึ้นแต่ไม่ต้องไม่ต้องร้องชัยโยนะครับแค่ชูขึ้น ขอบคุณ
ตอนนี้ให้ทุกคนถือเทียนไว้ที่หน้าเสมอที่หน้าของเราแล้วก็ดูคนข้างๆให้พอๆกันให้พอดีกันให้พอดีกันเสร็จแล้วตอนที่เราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีตอนที่เพลงจบ ให้ทุกคนชูเทียนขึ้นเหนือศีรษะโดยไม่ต้องร้องชัยโยนะคะ ยกเทียนขึ้นเหนือศีรษะและไม่ต้องกล่าวชัยโยนะคะตกลงตามนี้นะคะ หนึ่งทุ่มตรงเราจะเริ่มกิจกรรมนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนที่เคารพ และนักเรียนที่รักทุกคน ปวงข้าพุทธเจ้าชาวตำบลบางหัวเสือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นประมาณมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวันนี้ปวงข้าพุทธเจ้า ขอน้อมใจรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระเมตตาและพระราชกรณียกิจที่ยังประโยชน์สุขแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยมาตลอดพระชนชีพ พวกเราทุกคนขอน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านอย่างสุดหัวใจ ขอเชิญทุกท่าน ถวายความเคารพต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถวายความครับ ขอเชิญทุกท่าน สงบนิ่ง ถวายอาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที ครับขอบคุณทุกท่านครับ ลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่าน น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันครับ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศีลกลาน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมมาจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริต ดัง วังวรหฤทัย ดุจเจอเธอไว้ใจ ชโย ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะรอให้โดนจับภาพนะครับ
ครับก็ การถวายความอาลัยแด่ในหลวงของเราก็ได้จบลงไปนะครับ ในฐานะที่ผมเอง รับหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็ขอกราบขอบพระคุณบรรดา พี่ๆน้องๆ
ครับก็เชิญทุกท่านหันหน้ากลับมาทางพระอุโบสถนะครับ
ที่มีน้ำจิตน้ำใจในการที่
แล้วนิ่งไว้สักครู่นะครับเพราะว่าเราจะจับภาพ ทางมุมพระอุโบสถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับทุกท่านชูเทียนขึ้นเหนือศีรษะครับ ทุกท่านถวายความเคารพ
แล้วบอกให้เปิดเพลง แล้วทำไม
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาส
ทำไม
โอกาสมาที่ต้องการที่มาร่วมลอยกระทง ที่วัดบางหัวเสือนะครับและก็มาแสดงความ เอ่ออาลัยแด่พระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ ซึ่งได้เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ทำการสวดพระอภิธรรมที่มหาราชวัง ครบ สามสิบวันเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราชาวบางหัวเสือทุกท่านนะครับก็ได้มีโอกาสรถมอเตอร์ไซค์เข้านี้นะครับข้างในไม่มีที่จอดนะครับ ข้างในไม่ต้องเข้าไปนะครับไม่มีที่จอด